Long MAR Do สวัสดีค่ะ บนโลกของเรานี้ นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแล้ว บางแห่งยังเต็มไปด้วยอันตราย จนเกินกว่าที่คุณจะคาดเดาอีกด้วยนะคะ จะอันตรายแค่ไหน คนที่ชอบความท้าทายไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ อันดับที่ 10 นิวสเมียนาบีช สหรัฐอเมริกา ถึงแม้ชายหาดแห่งนี้จะถือว่าเป็นแห่งหนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุดในฟลอริดา แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าสิ่งที่เรียกว่า The International Shark Attack File หรือฝูงฉลามโจมตีนานาชาติ และตามนั้น นิวสเมียนาบีชคือศูนย์รวมฉลามแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ นั่นเป็นข่าวดีสำหรับฉลามและดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกมัน แต่มันเป็นความจริงที่น่ากลัวสำหรับมนุษย์เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชายหาดแห่งนี้ ถ้าหากใครจะไปเที่ยว สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ ปลาฉลามจำนวนมากที่มักจะโผล่มาโจมตีนักท่องเที่ยวบ่อยๆ จนได้รับการบันทึกจากกินเนสบุ๊กว่า นี่คือชายหาดที่มีฉลามโจมตีผู้คนมากที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ ซึ่งจากการบันทึกมีสถิติที่ผ่านมา มีการโจมตีของฉลามกว่า 250 ครั้งเลยนะคะ ถึงแม้การโจมตีของฉลามส่วนใหญ่ไม่ได้ร้ายแรง แต่ก็คงไม่มีใครอยากถูกโจมตีแน่นอนใช่ไหมคะ และนอกจากปลาฉลามที่น่ากลัวแล้ว โจรขโมยก็ชุกชุมไม่แพ้กัน ถ้าหากใครจะไปเที่ยวแล้วก็ระมัดระวังตัวด้วยนะคะ จะหาว่าเราไม่เตือน อันดับที่ 9 อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน สหรัฐอเมริกา อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนนั้นเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คยอดนิยมของอเมริกา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางแจ้งที่ฮิตสำหรับนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว แต่สถานที่กว้างใหญ่อย่างเยลโลสโตนนั้นมักจะมาพร้อมกับอันตรายในตัวเอง เพราะทันทีที่คุณมาถึงประตูอุทยานแห่งนี้ คุณก็จะได้รับคำเตือนให้เตรียมตัว เตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับหมี ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาระหว่างการเดินเที่ยวชมอุทยานเยลโลสโตนนั่นเอง ไม่ว่าจะไปที่สวนสาธารณะเพื่อตั้งแคมป์หรือเพียงแค่เดินป่าแบบธรรมดา โอกาสที่คุณจะพบหมีกริซลีนั้นมีสูงมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม การเผชิญหน้ากับหมีไม่ได้จบลงด้วยการถูกทำร้ายเสมอไป เพราะมีบันทึกล่าสุดแสดงให้เห็นค่าเฉลี่ยของการโจมตีของหมี 1 ครั้งต่อปี ซึ่งก็ทำให้นักท่องเที่ยวสบายใจได้มากเลยนะคะ ใน 1 ปีมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมที่นี่มากกว่า 100 ล้านคน ตั้งแต่ปี 2523 นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะถูกหมีกริซลีโจมตีมีถึง 1 ใน 2.7 ล้านคนเลยทีเดียว เป็นโอกาสที่ต่ำมากๆ แต่ก็ไม่มีทางรู้เลยว่าใครจะเป็นผู้โชคร้ายที่จะต้องเผชิญหน้ากับหมีเหล่านี้ หากไปเที่ยวก็ระมัดระวังไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ อันดับที่ 8 อุทยานแห่งชาติมาดิดีแห่งโบลิเวีย เมื่อแรกเห็นอุทยานแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก แต่ใครจะไปรู้ว่าที่นี่ถือเป็นบ้านของสัตว์ท้องถิ่นที่มีพิษและก้าวร้าวมากที่สุดในโลก อุทยานแห่งชาติมาดิดีแห่งนี้มีชื่อเสียงในด้านภูมิประเทศแบบป่าฝนเขตร้อน จุดมหัศจรรย์แห่งนี้อยู่ที่ปากแม่น้ำอเมซอน ดังนั้นที่นี่จึงมีความหลากหลายทางชีวภาพ แม้แต่พืชที่เจริญเติบโตในอุทยานแห่งนี้ ก็ทำให้คุณเกิดอาการคันรุนแรง ผื่นขึ้น และวิงเวียนศีรษะได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นแผลเล็กๆ แม้แต่นิดเดียว ก็จะทำให้ติดเชื้อจากปรสิตในเขตร้อนชื้นนี้อีกด้วย และสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแมงมุม ขอบอกเลยว่าป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยแมงมุมพิษ และคาดว่าการเยี่ยมชมมานิดีอาจเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้ายก็ตามแต่ อันดับที่ 7 คัมชัตกา ประเทศรัสเซีย คัมชัตกาแห่งนี้อยู่ไกลสุดโพ้นทางตะวันออกของประเทศรัสเซีย ในบริเวณคาบสมุทรคัมชัตกา นักท่องเที่ยวมักเรียกหุบเขาแห่งนี้ว่า หุบเขามรณะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของน้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียง และอยู่ไม่ไกลจาก Valley of Geyser มากนัก ด้วยเหตุนี้เองทำให้ที่นี่เป็นแหล่งกำเนิดแก๊สพิษปริมาณสูง ที่ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เลย ถ้ามีใครโชคร้ายเกิดหลุดเข้าไปที่นี่ เขาก็จะเกิดอาการป่วย มีไข้ขึ้น เวียนศีรษะ และหากได้รับก๊าซพิษในปริมาณที่สูง ก็อาจทำให้คนคนนั้นเสียชีวิตได้ในที่สุดเลยนะคะ อันดับที่ 6 ภูเขาไฟซินาบัง ประเทศอินโดนีเซีย เป็นภูเขาไฟที่ตั้งอยู่บนเกาะสุมาตรา ถือเป็นภูเขาไฟที่เกิดการระเบิดบ่อยมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นปี 2010 2013 2014 และล่าสุดเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2016 ซึ่งผลของมันทำให้ผู้คนจำนวนมากมายหลายพันคนได้รับผลกระทบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย พื้นที่ทำกิน รวมไปถึงก๊าซพิษจากเถ้าถ่านฝุ่นที่พุ่งขึ้นสูงถึง 2,500 เมตรอีกด้วย จนกระทั่งตอนนี้ที่แห่งนี้ก็ยังคงความอันตรายไว้อยู่นะคะ อันดับที่ 5 สระว่ายน้ำปีศาจแห่งแซมเบีย สุดยอดสถานที่ว่ายน้ำอันน่าทึ่งนี่คือสระว่ายน้ำของปีศาจ เป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่อยู่ชั้นบนสุดของน้ำตกวิกตอเรีย ประเทศแซมเบีย ที่มีความสูงถึง 420 ฟุต ในช่วงฤดูร้อนน้ำอาจจะไม่เยอะมาก จะเป็นสระน้ำขนาดย่อมที่คนสามารถลงไปว่ายน้ำได้อย่างปลอดภัย ยังไม่มีบันทึกว่ามีใครได้รับอันตรายจากการว่ายน้ำที่นี่นะคะ แต่ดูแล้วหวาดเสียวมากๆ เพราะฝั่งหนึ่งจะเป็นขอบน้ำตกและสามารถมองลงไปด้านล่างได้ งานนี้ทั้งสวยงามและหวาดเสียวไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว อันดับที่ 4 เขื่อนเวอร์ซัสกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขื่อนเวอร์ซัสกาอยู่ในแคนตอนทิซิโน ทางตอนใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เขื่อนหรือที่เรียกว่าเขื่อนคอนทรา เป็นเขื่อนไฟฟ้าพลังงานน้ำมีความสูงถึง 220 เมตร ที่นี่เคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ภาค Golden Eye อีกด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบความท้าทายแบบขั้นสุด แนะนำกิจกรรมนี้เลยนะคะ เพราะการกระโดดบันจี้จัมป์จากบนสะพานน่ะหรอ เบสิกมากๆ หากใครชอบตื่นเต้นต้องนี่เลย ไปกระโดดบันจี้จัมป์จากสันเขื่อนกันเลย สำหรับคนที่ใฝ่ฝันอยากได้เป็นเจมส์บอนด์แล้วล่ะก็ ที่นี่ตอบโจทย์และเติมเต็มความฝันได้อย่างที่สุด เพราะที่นี่คือที่เดียวกับฉากกระโดดลงจากสันเขื่อนในภาค Golden Eye ที่สันเขื่อนทรงโค้งสูง 220 เมตรนี้ จะทำให้คุณเสียวไส้เป็นที่สุด โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ยุค 60 ยังคงใช้งานและน่าเสียดาย ช่วงเวลาที่เขื่อนปล่อยน้ำ กิจกรรมกระโดดบันจี้จัมป์จะงดไปก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย ใครอยากได้ภาพพีคๆก็ขอแสดงความเสียใจณที่นี้ด้วย ถ้าใครจะไปทดสอบความกล้า ก็เช็คตารางก่อนนะคะ ว่าเปิดวันไหนบ้าง อันดับที่ 3 ภูเขาวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ภูเขาที่มีความสูงกว่า 1,917 เมตรแห่งนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นภูเขาที่มีลมพัดแรงที่สุดในโลก โดยสถิติโลกที่ถูกบันทึกไว้คือ 327 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมที่นี่ยังมีอุณหภูมิต่ำระดับ -40 องศา และมีหิมะตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา จึงทำให้ภูเขาวอชิงตันถือเป็นหนึ่งในภูเขาที่อันตรายที่สุดในโลกเลยทีเดียว จึงไม่น่าแปลกใจที่ภูเขาวอชิงตันแห่งนี้มียอดการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวสูงที่สุดในทุกๆปีเลยทีเดียว อันดับที่ 2 อาณาจักรช้างจังหวัดชลบุรี ประเทศไทยบ้านเราเองนะคะ ที่นี่เป็นฟาร์มจระเข้ที่สามารถให้คนเข้ามาดูและให้อาหารจระเข้ได้ โดยเป็นแพมีแต่ไม้และเหล็กเก่าๆ เป็นรั้วกั้นระหว่างคุณกับจระเข้เท่านั้น เมื่อคุณเริ่มโยนเนื้อไม่นานเกินรอ ฝูงจระเข้ก็จะแห่กันเข้ามาอ้าปาก รอคอยเนื้อที่จะตกถึงท้อง แต่ใครจะรู้ว่าวันดีคืนดีมันอาจจะเกิดงับมือนักท่องเที่ยวก็ได้ ถือเป็นความอันตรายและเสี่ยงชีวิตอย่างมหันต์เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากลองความท้าทายนี้ ก็สามารถไปพิสูจน์ได้เลย ใครที่ไปมาแล้วอย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ อันดับที่ 1 เทือกเขาเอเวอเรสต์ ประเทศเนปาล ยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย ประเทศเนปาล มีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 8,848 เมตร ยอดเขาเอเวอเรสต์นั้นเป็นยอดเขาที่มีนักปีนเขาหลายคนใฝ่ฝันอยากจะพิชิตยอดเขาแห่งนี้ ถึงแม้ว่าในแต่ละปีจะมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากการพิชิตยอดเขานี้ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น ลมแรง และความบางของอากาศ ทำให้ระดับออกซิเจนน้อยลง บนยอดเขาแห่งนี้มีออกซิเจนเพียง 1 ใน 3 ของออกซิเจนในบรรยากาศเท่านั้น ดังนั้นยอดเขาแห่งนี้จึงยากที่จะมีผู้พิชิตได้ จากสถิตินับตั้งแต่ปี 2010 มีผู้เสียชีวิตเหนือระดับเบสแคมป์ถึง 183 ราย จากจำนวนการปีนเหนือระดับดังกล่าวกว่า 21,000 ครั้ง และมีคนจำนวนไม่น้อยที่พยายามปีน แต่ก็ไปไม่ถึงยอดจนต้องถอดใจ แต่ถึงอย่างไรสถานที่แห่งนี้ก็เป็นความฝันสำหรับนักปีนเขาจากทั่วทุกมุมโลก ที่อยากเป็นผู้พิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่เสมอนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละสถานที่ที่กล่าวมา ใครอยากไปที่ไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ